ผัดถั่วงอกใส่เลือดไก่ครับ มากับเจ้าออมสิน เจ้าเก่าเจ้าเดิม เอาหลับแล้วนะ ออมสิน ออมสิน น้อยหลับแล้วครับ หลับแล้วนะ ออมสิน โอ้ย โอ้ย หลับวันนี้ไม่ไหว ลุกตั้งแต่กตีสามอ่ะ บอกแล้วอย่าปลุกแต่ดึก ตั้งเวลาไว้ตีสี่ครึ่ง หมอปลุกตั้งแต่ตีสามวันนี้ อยากมาอยากออก หลับเลยนะ ทำกับข้าวเสร็จแล้วใส่บาตรวันนี้ก็จะไปฟอกไตครับ วันนี้วันเสาร์ ฟอกวันเสาร์แล้วกว่าจะฟอกอีกทีก็วันอังคารครับ เว้น ชีวิตประจำวันของหนูก็มีแค่นี้แหละครับ <laughs> เจอกันคลิปหน้าครับ ขอบคุณครับ